นะครับและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับในวันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราจะออกมานำเสนอก็คือเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ 7 การบริหารวิชาการที่ดีนะครับอย่างที่พวกเราทุกคนทราบนะครับว่าการบริหารวิชาการนะครับถือเป็นหัวใจของการบริหารสถานศึกษาฉะนั้นนะครับหลังจากที่พวกเราได้ดูคลิปวิดีโอทั้ง3วิดีโอนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยได้ส่งเข้าไปให้พวกเรานะครับเราก็ได้วิเคราะห์ออกมาเป็นทั้งหมด7ข้อนะครับว่านโยบายหรือ การดำเนินงานนะครับ มันเป็นอย่างไร เรามาดูที่ข้อแรกนะครับ เชิญครับ
ค่ะสำหรับข้อที่1นะคะก็คือ มีหลักสูตรหลากหลายนะคะตรงตามความถนัดแล้วก็ความสนใจของผู้เรียนนะคะซึ่งข้อนี้นะคะเราก็ได้วิเคราะห์มาจากคลิปที่2นะคะจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะคะซึ่งเขาจะมีการจัดทำหลักสูตรนะคะหรือว่าแผนการเรียนรู้ที่หลากหลายนะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยได้เลือกเรียนตามความถนัดความสนใจของตัวเองตั้งแต่มัธยมปลายนะคะหรือว่าตั้งแต่ชั้นม.4 นะคะไม่ว่าจะเป็นแผนนิติศาสตร์แพทยศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์นะคะบริหารธุรกิจวิศวกรรมต่างๆนะคะซึ่ง ก็จะมีความสอดคล้องกับ คณะต่างๆของมหาวิทยาลัยนะคะเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะคะตั้งแต่ก่อนเข้าเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นหลักสูตรที่สำคัญของการบริหารวิชาการนะคะของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะเขาก็ได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษานะคะโดยนำหลักสูตรขั้นพื้นฐานนะคะมาปรับปรุงให้เป็นหลักสูตรสถานศึกษาของตัวเองนะคะโดยมีการเสริมหลักสูตรใน วิชาที่สำคัญหรือว่าทักษะอื่นๆเพื่อให้ผู้เรียน มีคุณภาพนะคะนำไปสู่การสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ค่ะ
ค่ะในข้อที่3นะคะจะเป็นการจัดทำแผนเพิ่มเติมที่หลากหลายนะคะจากที่การดูคลิปของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะคะก็จะมีการจัดทำแผนหนึ่งในเรื่องของการเรียนตามแผนของสายภาษาสายวิทย์คณิตแล้วก็สายภาษาคณิตศาสตร์นะคะหรือจะเป็นการทำแผนเพิ่มเติมนะคะเพื่อเสริมสร้างทักษะของผู้เรียนนะคะเพื่อที่จะเตรียมเข้าสู่ระดับอุดมศึกษาค่ะต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับข้อที่4นะคะคือการจัดกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ของโรงเรียนเตรียมอุดมนะคะนอกเหนือจากที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในห้องเรียนแล้วหรือในตำราแล้วนะคะก็คือทางโรงเรียนจัดหลักสูตรเสริมเพื่อให้นักเรียนมีทักษะ ในด้านอื่นเช่นกีฬาทักษะอาชีพดนตรีนะคะ
ค่ะข้อ5นะคะมีหลักสูตรที่เน้นภาษานะคะภาษาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคปัจจุบันนะคะในโลกของเราก็มีหลากหลายประเทศมีการใช้การสื่อสารที่หลากหลายภาษานะคะ หลักสูตรที่เน้นภาษาของเราก็จะเช่นอย่างเช่นภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีหรือภาษาญี่ปุ่นนะคะการที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนของเรานะคะสามารถสื่อสารได้หลากหลายภาษาก็ถือว่าเป็น ทักษะที่ดีค่ะ
ค่ะต่อไปข้อที่6นะคะมีการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้างแรงบันดาลใจในตนเองอย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์นะคะผู้เรียนก็อาจจะทราบว่าเป็นวิชาที่ยากนะคะโรงเรียนก็อาจจะมีการจัดกิจกรรม เสริมสร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยอยากเรียนวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้นค่ะ
ค่ะในด้านสุดท้ายนะคะเป็นด้านของการนำบุคลากรนะคะทั้งในไทยและต่างประเทศเนี่ยมาโคในการทำงานร่วมกันค่ะซึ่งจากโรงเรียนนี้นะคะเป็นโรงเรียนนานาชาติค่ะเขามีความคิดที่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนในต่างประเทศแต่เราสามารถนำหลักสูตรนะคะแล้วก็นำบุคลากรของเขาเนี่ยมาพัฒนาการเรียนการสอนในบ้านของเราได้นะคะค่ะกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ